ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้แล้วณตอนนี้นะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นป .หก ทั่วประเทศนะครับที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ บทที่หนึ่งเช่นเคยนะครับ lesson นะครับเมื่อกี้ unit หนึ่งอันนี้ lesson หนึ่งนะครับ unit หนึ่งมี lesson หนึ่ง lesson สองนะครับนะบทที่หนึ่งคำสั่ง listen นะครับแปลว่าจงฟังนะครับ point จงชี้ and และ repeat จงอ่านตามนะครับนั่นก็คือคำว่า bossy นะครับซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะครับนะ bossy boss เป็นคำนามแปลว่าเจ้านายนะครับนี่คือวิธีเรียนภาษาอังกฤษนะครับลูกสามารถที่จะนำเอารากศัพท์ของคำศัพท์นั้นๆมาแปลได้นะครับนะ bossy ถ้าแปลจริงๆก็แปลว่าทำตัวเป็นเจ้านายนั่นก็คือชอบสั่งคนอื่นนะครับก็เลยแปลว่าเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการครับนะเอาให้ได้จะได้ฟังได้ง่าย friend นะครับเป็นคำนามแปลว่าเพื่อนนะครับใส่ ly เข้าไปเป็นคำคุณศัพท์นะครับ friendly นะครับก็คือเป็นกันเองหรือเป็นมิตรนะครับนะ confident นะครับตัวนี้เป็นศัพท์เฉพาะลงไปเลยนะครับแปลว่ามั่นใจนะครับนะ kind นะครับ K I N D นะครับ kind บางทีก็แปลว่าชนิดนะครับแต่ในที่นี้แปลว่าใจดีนะครับเพราะเป็นคำคุณศัพท์ shy นะครับแปลว่าขี้อายครับเรารู้คำคุณศัพท์ห้าคำนี้แล้วนะครับดังนั้นมาดูประโยคด้านล่างกันนะครับเขาบอกว่าให้ listen นะครับให้ฟัง and และ complete ทำให้เสร็จให้สมบูรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผมดังนั้นเมื่อมีคลิปเสียงนะครับต้องนักเรียนใช้ทักษะในการฟังคลิปเสียงนะครับเพื่อที่จะเติมลงไปนะครับว่าแต่ละคนนั้นเป็นคนมีอุปนิสัยอย่างไรตามคำศัพท์ที่เรียนมา เมื่อกี้ครับ
Student's Book, Unit one, Lesson one. Exercise two. Listen and complete.
A. David likes helping his friends and other people. He's kind. B. Pat likes meeting and talking to people. She's friendly. C. Kate always tells her sister to clean their room. She's bossy. D. Polly loves meeting people and doing new things. She's confident. E. John doesn't like meeting people. He's shy.
โอเคครับผมคลิปเสียงจบไปแล้วนักเรียนพอจะฟังออกไหมครับว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับนะ เดวิดเป็นคนที่ ใจดีนะครับ kind นะคุณครูก็เลยเติมคำว่าขออภัยนะครับนะมีคลิปเสียงขึ้นมา เดี๋ยวลบนิดหนึ่ง นะครับก็เติมคำว่า kind ลงไปนะครับ ตามคลิปเสียงที่เราได้ฟังเมื่อกี้นะครับ ส่วนแพทนะครับหรือว่าพัดนะครับก็เป็นคน friendly นะครับเป็นกันเอง ส่วนเคทนั้นนะครับเป็น bossy นะครับเจ้ากี้เจ้าการชอบสั่งนะครับเมื่อกี้ก็พูดว่าอะไรนะ Kate is awake uh, away order me to clean a room ประมาณนั้นนะครับก็คือสั่งให้ฉันทำความสะอาดห้องบ่อยๆ นะครับผม Polly is confident นะครับ Polly มีความมั่นใจมาก John is shy นะครับเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรแล้วคุณครูขี้ลืมนะครับลูกนะ เพราะไม่ได้ถอดคลิปเสียงออกมาว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้คือเขาเขาไม่ชอบคุยกับคนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยเป็นคนขี้อาย โอเคนะครับผมหลังจากที่คุณครูบันทึกคลิปเสร็จแล้วนะครับนักเรียนสามารถที่จะหยุดคลิปเพื่อที่จะฟังหลายๆรอบได้นะครับจะได้เก่งทักษะในการฟังด้วยเพราะคุณครูอภินันท์เน้นเสมอว่าทักษะในการฟังนั้นยากกว่าทักษะในการเขียนและการอ่านนะครับนักเรียน โอเคครับเป็นว่าจบหน้าที่ห้าไปต่อหน้า
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,